สะพานสายรุ้งทอดอยู่เบื้องหน้าพี่น้องมิติที่ห้ารอเราอยู่อีกฝั่งไกลๆเราเห็นแล้ว สะพานสายรุ้งอยู่นั้นไงแต่เราพร้อมแล้วหรือยังที่จะก้าวข้ามไป เราจะไปอีกฝั่งได้เมื่อเราละวางสัมภาระทั้งหมดมิติห้าไม่อนุญาตให้พกพา บาดแผล และความเจ็บปวดทั้งหลายติดตัวไปด้วย การคลีนเคลียร์ให้หมดจด คือการกลับเข้าสู่พื้นที่ภายในอันศักดิ์สิทธิ์นั่นคือความรักแสงแห่งรัก จะสาดส่องให้เห็นความจริง อันศักดิ์สิทธิ์เมื่อรู้แล้วว่าเราคือใครเราจะดำรงอยู่อย่างสมดุลในแสงและเงา ยกคลื่นความถี่ปรับเปลี่ยนมุมมองและการรับรู้เมตตาและให้อภัยโอบกอดแสงและเงาในตัวเอง ปลดล็อกปมปัญหาทั้งปวงเมื่อเราคืนค่าเดิมและเป็นรักไร้เงื่อนไขแล้วก็พร้อมแล้ว ที่จะก้าวข้ามไปอย่างอิสระเสรี เราเห็นแล้วสะพานสายรุ้งอยู่นั่นไง อยู่นั่นไงเราพร้อมหรือยัง ที่จะก้าวข้ามไป พระบิดาและพี่น้องรอเราอยู่นั่นไงเราจะก้าวข้ามสะพานสายรุ้งไปไปมิติห้ามิติห้าพร้อมกับพี่น้องทางฝั่งนี้ของเรา